สวัสดีครับ OLA Channel ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนหมายเลข 224 ครับ เรากำลังจะเข้าไปยังตัวอำเภอโชคชัยครับ ตัวอำเภอโชคชัยอยู่ที่ จังหวัดนครราชสีมานะครับ หรือจังหวัดโคราชนะครับ พาชม สองข้างทางอาคารบ้านเรือนในตัวอำเภอโชคชัยนะครับ ทิศทางที่กำลังเดินทางไปนี่ก็คือจากทิศใต้ไปทิศเหนือนะครับ ก็คือตรงเข้าไป ตัวเมืองโชคชัยแล้วก็ตรงไป ตัวเมืองโคราชนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมมาบริเวณนี้ของตัวอำเภอโชคชัยนะครับ ปกติก็จะขับผ่านด้านถนนหมายเลข 24 นะครับ แต่ว่าด้านทิศใต้โซนนี้ เป็นครั้งแรกครับ ด้านซ้ายมือนะครับเป็นสำนักงานเทศบาลตำบลโชคชัยนะครับ ถ่ายทำในช่วงก่อนเลือกตั้งนะครับ ป้ายโฆษณาและก็รถหาเสียงก็ ยังวิ่งกันอยู่ครับ ส่วนด้านขวานี่ก็คือบึงกระโทกนะครับ สวนสาธารณะประจำอำเภอครับ เราเข้าสู่ย่านการค้าพาณิชย์ของตัวอำเภอโชคชัยแล้วครับ ถนนเริ่มกลับมาแคบเป็น2เลนสวนนะครับ รถเล็กรถใหญ่ก็ ขับฝ่าเข้ามาในตัวเมืองเลยนะครับ อาคารบ้านเรือนในโซนนี้ก็เป็นอาคารไม้นะครับ ด้านขวามือนี้ ด้านล่างก็ไม้ข้างบนก็ไม้นะครับ แถบด้านขวานะครับ ส่วน หัวมุมนี้ก็ปรับปรุงเป็นแบบตึกแล้วครับ ตึกปูนแล้วครับ ผ่านสถานีตำรวจนะครับ หรือเปล่าครับ น่าจะใช่ครับ ด้านหน้าประมาณ500เมตรนะครับจะเป็นแยกที่ถนนหมายเลข224เนี่ยตัดกับถนน24นะครับ แยกข้างหน้าถ้าตรงไปก็ไปโคราชนะครับตัวเมืองนะครับแล้วก็ ถ้าออกไปทางขวาก็จะเป็นไป นางรองบุรีรัมย์นะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปสระบุรีครับผม ทางนี้ผมจะ เลี้ยวซ้ายเลยนะครับ เราเข้าสู่ถนนหมายเลข24นะครับ จากจุดนี้ไปนะครับถึงตัวเมืองสระบุรีก็152กิโลเมตรนะครับ ด้านซ้ายมือเป็นเทสโก้โลตัสนะครับ ไซต์ Department Store นะครับ ก็ถือว่าเป็นไซส์ขนาดกลางนะครับ ถนนหมายเลข24กิโลเมตรที่52นะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับอัปเดตกันจากอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ